สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ เมื่อสังคมโลกนะครับถึงจุดต่ำสุดนะครับเรียกว่าเข้าสู่กลียุคนะจุดต่ำสุดเลยคือกลียุคนะครับผู้คนเนี่ยจำนวนมากนะครับก็จะมีความเห็นผิด นะครับ ผู้ควบคุมโลกตัวจริงนะครับก็จะแก้ไขเองนะมันเป็นอย่างไรใครคือผู้ควบคุมโลกตัวจริง นะใครที่เคยติดตามนะครับในคลิปผมก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดถึงผู้ควบคุมโลกตัวจริงเนี่ยคือใคร นะครับนะเดี๋ยวจะมาว่ากันนะ แต่เมื่อสังคมโลกถึงจุดต่ำสุด นะครับเรียกว่ากลียุคนะมันคืออะไรนะ บางทีเราต้องมองแบบนี้นะครับองค์รวมกันนะเราต้องมองว่ามนุษย์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโลก นะมนุษย์นี่ไม่ได้แยกจากธรรมชาตินะครับร่างกายจิตใจมนุษย์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของโลกใบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมนุษย์นะครับกระทำอะไรลงไปกระทำกรรมอะไรลงไปมันมีผลกระทบนะครับต่อ กฎธรรมชาตินะของโลกนะมันมีผลกระทบนะต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น สังคมโลกเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามีมนุษย์นะครับเป็นส่วนหนึ่งในธรรมชาตินะของกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมแล้วก็กฎไตรลักษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ครับที่สังคมโลกจะถึงจุดต่ำสุดนะครับนะผมเปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้นะครับว่าแน่นอนฮะโลกเมื่อมันมีประเทศต่างๆนะมีการปกครองจากประเทศก็ลงมาเป็น รัฐนะครับลงมาเป็นองค์กรต่างๆนะครับถ้าตราบใดที่รัฐนะผู้นำรัฐนะผู้นำประเทศนะผู้นำองค์กรต่างๆนะครับมีความเห็นผิด นะครับมีความเชื่อผิดนะเชื่อว่า กฎแห่งกรรมไม่มีกฎไตรลักษณ์ไม่มีทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่วนะ เมื่อคนส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะผู้นำนะครับนะที่กุมอำนาจของโลกใบนี้นะไม่ว่าจะเป็นประเทศนะรัฐนะครับหรือว่าเป็น องค์กรรัฐนะครับหรือว่าองค์กรเอกชนนะที่มีผู้นำเนี่ยมีความเห็นผิดเช่นนี้ นะมีความเชื่อว่าบาปบุญไม่มีจริง นะครับนะทำดี ไม่มีนะทำชั่วก็ไม่มีคือคำว่าไม่มีคือไม่มีผล ทำดีได้ดีก็ไม่มีนะทำชั่วได้ชั่วก็ไม่มีนะถ้ามีความเห็นผิดแบบนี้ เรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะเมื่อผู้นำแบบประเภทนี้นะครับนะที่ปกคลุมไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น ประเทศนะรัฐนะครับหรือว่าองค์กรรัฐหรือว่าองค์กรเอกชนใหญ่ๆนะหรือทั่วไปนะครับแม้แต่ในบ้านเรือนนะผู้นำของบ้านเรือนก็มีความเห็นผิดเช่นนี้ เห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มีเห็นเชื่อว่าการกระทำเนี่ยกฎแห่งกรรมไม่มีทำดี ไม่ได้ดีนะทำชั่วไม่ได้ชั่วแบบนี้ นะเมื่อผู้นำในจุดต่างๆเนี่ยนะครับมีความคิดเห็นส่วนใหญ่เป็นเช่นนี้แล้วนะเราก็เรียกอันนั้นว่ากลียุคนะกลียุคก็คือผู้คนจำนวนมากเนี่ยมีความเห็นผิดนั่นเอง นะมันเริ่มจากผู้นำก่อน เพราะผู้นำแปลว่าผู้นั้นมีอำนาจถึงกลายเป็นผู้นำ แล้วผู้นำนะมีความเห็นผิดแบบนี้ก็สร้างกฎระเบียบต่างๆที่ผิดตามๆมามันผู้ตามก็เห็นผิดตามๆมา มันโลกก็เข้าสู่กลียุค นะครับเมื่อเกิดกลียุคขึ้นเนี่ยแน่นอนครับ นะโลกมันก็เหมือนกับยุคมืดนะยุคที่ไม่มีศีลธรรมนะยุคที่เต็มไปด้วยคนบาปนะคนทำผิดบาปนะโดยไม่แคร์นะอยากจะทำอะไรก็ทำทำชั่วอะไรก็ทำนะไม่มีผลเพราะมันมีความเห็นผิดนะมีความเชื่อที่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ควบคุมโลกตัวจริงเนี่ยก็คืออะไรครับก็คือกฎธรรมชาติ ผู้ควบคุมโลกตัวจริงนะครับนะอย่าหลงคิดไปว่าคือผู้นำของประเทศของรัฐของมหาอำนาจขององค์กรต่างๆนะบางคนเชื่อแบบนั้นนะครับว่าผู้นำเนี่ยก็คือมนุษย์ผู้นำก็คือบุคคลนะครับซึ่งเป็นผู้ควบคุมตัวจริง แต่สิ่งที่ผมมองเห็นไม่ใช่นะครับผู้ควบคุมโลกตัวจริงก็คือกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ นะครับกฎที่เชื่อว่าทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดี นะครับมนุษย์ต้องมีความเชื่อให้ถูกต้องก่อนกฎสอดคล้องกับกฎธรรมชาติก่อนเหมือนเราเชื่อว่านะครับกฎฟิสิกส์เป็นอย่างไรมนุษย์ทำความเข้าใจมันชัดเจนเมื่อมนุษย์เข้าใจกฎฟิสิกส์เข้าใจกฎเคมีมนุษย์ก็สามารถสร้างประดิษฐ์สิ่งต่างๆให้สอดคล้องกับกฎทางฟิสิกส์กฎทางเคมี กฎตามธรรมชาติทางฟิสิกส์ทางกายภาพได้นั่นเอง เช่นเดียวกันครับถ้ามนุษย์มีความเชื่อที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์มนุษย์ก็จะสามารถทำสิ่งที่สอดคล้องกับธรรมชาติทำความเจริญที่ยั่งยืนได้ทำความสงบสุขสันติสุขแก่โลกใบนี้ได้ แต่ถ้ามนุษย์ส่วนใหญ่มีความเห็นผิดมีความเชื่อว่ากฎแห่งกรรมไม่มีกฎไตรลักษณ์ไม่มี นะทำดีได้ดีไม่มีทำชั่วได้ชั่วไม่มี เมื่อมีความเห็นผิดแบบนี้มากๆมากๆมันจะเข้าสู่กลียุค และผู้ควบคุมโลกตัวจริงก็คือกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ก็จะทำการแก้ไขด้วยตัวมันเองนะครับ การแก้ไขทำยังไงครับนะการแก้ไขก็คือ โลกนะครับนะ ซึ่งผู้ควบคุมก็คือกฎธรรมชาติเนี่ย ก็จะนะ หาทางกำจัด ไอ้ความเห็นผิดแบบนี้ซะ นะวันผู้ควบคุมตัวจริงก็คือกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์เนี่ยก็พยายามที่กำจัด มนุษย์นี่แหละครับนะที่อยู่ในกลียุคอะนะที่เห็นผิดแบบนี้แหละครับว่าบาปไม่มีบุญไม่มี นะครับการทำดีไม่มีการทำชั่วไม่มีผลอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นกฎธรรมชาติก็จะทำการกำจัด ไอ้ความเห็นผิดแบบนี้ออกไปกำจัดยังไงครับ กำจัดโดยที่ไม่ใช่มนุษย์กำจัด หรือกำจัดโดยใช้มนุษย์กำจัดกันเอง นั่นก็คือถ้ามีความเห็นผิดมากๆแล้วนะถ้าใช้สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์กำจัดก็คือภัยทางธรรมชาติ ภัยทางด้านพายุใหญ่ แผ่นดินไหว น้ำท่วมนะครับ เรื่องราวเชื้อโรคนะที่อุบัติใหม่ระบาดเพื่อกำจัดคนส่วนใหญ่นะครับที่อยู่ในกลียุคนะที่มีความเห็นผิดเนี่ยให้มันหายไป หรือใช้มนุษย์กำจัดมนุษย์ก็คือเกิดความขัดแย้งและเกิดสงครามนะครับนะเพื่อให้มนุษย์กำจัดมนุษย์เพราะว่ามนุษย์มีความเห็นผิด มนุษย์เชื่อว่านะครับทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่ว เพราะฉะนั้นมนุษย์เมื่อมีความเห็นผิดแบบนี้ก็เห็นต่างเห็นว่าถ้าสามารถเอาชนะกันด้วยกำลังด้วยการเข่นฆ่าด้วยการทำลาย แล้วตัวเองก็จะครอบครองโลก เพราะฉะนั้นความเห็นผิดแบบนี้แหละครับนะก็จะทำลายล้างกันเองนะด้วยกรรมด้วยอกุศลนะครับด้วยบาปเวรภัยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการกำจัดอีกวิธีทางหนึ่งนะของผู้ควบคุมโลกตัวจริงก็คือกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์จึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะนะถ้าผู้คนเนี่ยนะมีความเชื่อที่ผิด ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนะไม่เชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมกฎไตรลักษณ์เนี่ยก็เห็นสังคมมันก็ไปได้นะก็เห็นสังคมมันยังไปต่อนะแต่ท่านทราบไหมว่าความเห็นผิดเนี่ยอันตรายอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้ควบคุมโลกตัวจริงนะครับก็คือกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์เนี่ยเขาจะหาทางกำจัดนะครับไอ้ความเห็นผิดแบบเนี้ยไปเองโดยธรรมชาติ หรือไปเองโดยกฎธรรมชาติและกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ที่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อนั่นเอง หรือคนส่วนใหญ่ที่เห็นผิดนั่นเอง โดยการกำจัดโดยธรรมชาติ เช่นภัยพิบัติ แผ่นดินไหวใหญ่ภูเขาไฟระเบิดนะครับลมพายุใหญ่น้ำท่วมโรคระบาดนะเพื่อขจัดสิ่งที่เขาเรียกว่าไม่สอดคล้องธรรมชาติ หรือว่าก่อกวนธรรมชาติให้ออกไปจากระบบโลก นั่นคือวิถีทางที่หนึ่งนะครับ วิถีทางที่สองก็คือให้คนที่เห็นผิดนะครับคนที่ไม่เชื่อในกฎธรรมชาติ ไม่เชื่อในกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้นะซึ่งเป็นความเห็นผิดเนี่ยไม่เชื่อในกฎไตรลักษณ์เนี่ยว่าทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ ก็เข่นฆ่ากันเองเกิดการทำลายล้างกันเอง ด้วยสงครามนะด้วยการเผชิญหน้านะเอาอาวุธงัดกันมารบเพราะเชื่อว่าใครชนะนะใครสามารถที่จะควบคุมอีกฝั่งหนึ่งได้เนี่ยนะครับคนนั้นคือผู้ชนะคนนั้นคือผู้ควบคุมโลกใบนี้ ก็แปลว่าถูกหลอกโดยธรรมชาติ ถูกหลอกด้วยโดยกฎธรรมชาติ โดยที่มนุษย์เนี่ยนะครับไม่รู้ความจริงว่าผู้ควบคุมตัวจริงเนี่ยคือกฎธรรมชาตินะก็เลยถูกหลอกด้วยกิเลสตัณหานะซึ่งก็เป็นธรรมชาติฝ่ายหนึ่งแต่เป็นธรรมชาติของฝ่ายอกุศลนึกภาพไหมครับนะสุดท้ายก็จะกำจัดกันเอง เข่นฆ่ากันโดยการทำสงครามใหญ่ๆ เช่นที่เราเคยเห็นมาแล้วนะครับในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองนะนั่นคือความเห็นผิดนะครับที่น่ากลัว จึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้ทุกท่านมองเห็นภาพนะครับว่าภัยอันตรายนะครับในความเห็นผิดเนี่ยมีมากจริงๆนะครับภัยอันตรายเมื่อผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะผู้นำผู้นำนะครับที่คิดว่าตัวเองขึ้นมาควบคุมประเทศควบคุมรัฐควบคุมองค์กรทั้งรัฐและเอกชนต่างๆเป็นผู้มีอำนาจแต่มีความเห็นผิดเขียนกฎกติการะเบียบขึ้นมาผิดแน่นอนครับทำให้ผู้ตามหลงทางทำให้ผู้ตามก็เชื่อนะว่ามันไม่มีอยู่กฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมการทำดีได้ดีไม่มีอยู่การทำชั่วได้ชั่วไม่มีอยู่ดูหัวหน้าเราสิดูผู้นำเราสิทำชั่วได้มากมายขึ้นมาได้ดีนั้นเมื่อความเห็นผิดแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นแผ่ขยายไปทั่วโลกคนจำนวนมากๆมีความเห็นผิดแบบนี้เราก็เรียกว่ากลียุคนะมันกลียุคเนี่ยนะครับผู้ควบคุมโลกตัวจริงก็คืออะไรครับก็คือกฎธรรมชาติเขาก็หาทางที่จะกำจัดนะครับนะเมื่อถึงจุดต่ำสุดกลียุคนะครับผู้คนจำนวนมากมีความเห็นผิดเนี่ยนะผู้ควบคุมโลกตัวจริงก็จะหาทางแก้ไขตัวมันเองนะด้วยการกำจัดโดยธรรมชาตินั่นคือภัยพิบัติภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวน้ำท่วมพายุใหญ่นะครับหรือโรคระบาดโรคอุบัติใหม่ที่ตามมาและอย่างที่สองก็คือเนื่องจากมนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแต่ว่าหลงตัวตนก็ให้มนุษย์ที่มีความเห็นผิดกำจัดซึ่งกันและกันด้วยวิธีการทางสงครามเข่นฆ่ากันสร้างอาวุธงัดอาวุธมาทำลายล้างกันนั่นเองนี่คือวิธีการปรับสมดุลนะครับของผู้ควบคุมโลกตัวจริงคือกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและสู่ช่อง ArjarnSek เสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ